สวัสดีครับเพื่อนๆ ภาษาญี่ปุ่นวันละนิดจิตแจ่มใสวันนี้เสนอตอนคำศัพท์ที่ควรรู้เพิ่มเติมนะครับ เหมือนเดิมเราจะฝึกท่องคำศัพท์ด้วยการเพื่อฝึกคำศัพท์และเรียนรู้การออกเสียงที่ถูกต้องนะครับ วิธีการฝึกเหมือนเดิมพี่ดิวจะพูดแล้วเพื่อนๆพูดตามพร้อมนะ ลุย งานธุรการ จิムจิムงานขายหรือการขาย 営業営業するการบริการ การบริหารพี่ดิวมองภาษาไทยผิด การบริหารนะครับการบริหาร 経営経営するงานล่ามล่ามแปลภาษา通訳通訳するการรับผิดชอบ担当担当するตำแหน่ง肩書き肩書きอันนี้จะเป็นตำแหน่งที่ไม่ใช่เป็นตำแหน่งแบบว่าตำแหน่งในบริษัทนะไม่ใช่ตำแหน่งผู้จัดการตำแหน่ง Assistant Manager ไม่ใช่นะครับ肩書きก็คือจะเป็นตำแหน่งที่แปะไว้ที่ไหล่นะครับเก็ตนะตำแหน่งที่แปะไว้ที่ไหล่ดูที่ไหล่แล้วจะรู้ว่าตำแหน่งอะไรนั่นแหละครับ肩書きนะครับความรับผิดชอบ責任責任โอเคมาทวนอีกรอบหนึ่งนะพี่ริวจะพูดเพื่อนๆพูดตามจิム営業する経営する通訳する担当する肩書き責任โอเคเก่งมากปรบมือให้ตัวเองนะครับเยี่ยมสำหรับนี้พี่ริวต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝึกแบบนี้บ่อยๆนะเราจะเก่งไปด้วยกันเดี๋ยวว่ามาตะบายบาย